นี่วันนี้เราได้สมุดกระดาษมา ไหนลองเปิดดูซิเล่มแรกเล่มแรกเดี๋ยวลองเปิดดู นี่มันก็จะเป็นบ้านแบบนี้แล้วก็จะให้เราแกะออกมาแล้วก็ ทากาวแล้วก็ประดิษฐ์ตามรูปก็จะได้ประมาณนี้ นี้เป็นบ้านเป็นร้านไอติมเป็นช้อปปิ้งอ้าวแล้วโฟโต้จะแกะอะไรวันนี้จะทำอะไรลูก
ปราสาท
ไหนดูซิปราสาทเอาเลยแกะเลยของป๊าป๊าล่ะ
รถบัสเปล่า
เป็นรถบัสเลยเดี๋ยวต่อกันสองคัน นี่ สองขบวน
เออ
นี่มีกังหันก็มีเดี๋ยวเรามาต่อนี้ดีกว่า
เหมือนรถบัสเลยของป้า
เป็น Fire Engine อ๋อ
บัสเซนั่นด้วยนะ
Fire Station
โอ้ ว่าแต่
อ่าก็ล้อออกมาแกะออกมาแบบนี้ง่ายมาก ไหนเดี๋ยวดูของโฟโต้ถึงไหนละ เตรียมทากาว
ทากาแล้ว
อ่าทากาวแล้วด้วยก็พับพับเป็นรอย นั่นแกะอุปกรณ์ให้ครบ มีอีกหนึ่งโบกี้ โอเค ทากาว อ่า ต่อเลย ใช้กาวแบบนี้จะได้ไม่เลอะ
ปราสาทเสร็จแล้วค่ะ
เป็นกาวลูกกิ้งอ่าเสร็จปึ๊บ
ปราสาทเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหแล้วหลังคาล่ะ เออก็มีหลังคาด้วย เออพับเข้าไปดีๆได้ไหมพับเข้าไปที่ทากาว โอเคมันก็จะเป็นน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะง่ายมากแล้วปราสาทของโฟโต้ แทนแทนแทน ต้องทากาว เรามาทำที่ดับเพลิงสถานีดับเพลิง ก็ทากาวตามตรงรอยสีขาวแบบนั้นเลยอ่าโฟโต้ค่อยๆพับตามรอยโอ้โฟกัสแกะรถเหรอลูก โฟกัสแกะรถใช่ไหมจะทำรถตำรวจเหมือนเชสเลยใช่ไหมอ่าค่อยๆดึงออกมาเก่งมาก
อันนี้หัวไดโนเสาร์อยู่ไหน
นี่นะเดี๋ยวเหมือนเชสเลยอ่าอันนี้เราทากาวเรียบร้อยก็พับแล้วก็ประกอบเป็นรถ
เหรอ
ขบวนแรกแอม ต่อด้วยมีล้อด้วยอ่าด้านหลังต้องต่ออีกคันนึงหรือเปล่าอันนั้นน่ะ
ไม่ใช่
ใช่
มันจะหมดแล้วเนี่ย
นี่กำลังประกอบขบวนจันทันแทนสองข้างไงรถบัสโฟกัสดูรถบัสเร็ว นี่ป๊าป๊าได้รถบัส The view on the bus โอ้ลาเวนลาวโฟกัสดูเร็ว นี่แน่แน่น
จริง
วู้ฮู้ นี่ไงโฟโต้ต้องพับให้มันเป็นเหลี่ยมด้วย
น่า
<laughs> ทำไมมันเป็นสภาพนั้นล่ะ
อื อืม
ได้แล้ว สถานีดับเพลิงโฟโต้ไหนโฟโต้เอารถบัสมาสิ
อืม อี
โฟโต้เอารถบัสหยิบรถบัส
เดี๋ยวยังไม่เสร็จเลยยังไม่เสร็จ
มา
มันมีแปะอีก
โฟโต้ทากาวช่วยประกอบรถบัส
เออยังไง
ไม่ใช่รถไฟ
ปุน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 
<laughs>
เอ
ปุนปุน
๊
ไม่ใช่รถไฟ
อ้าวไม่ใช่รถไฟ
รถบัส
รถบัส The Wheel เร็วร้องเพลงเร็ว
สองแถวเหรอ
The Wheel on the
สองแถวเหรอ
อานาบันตะวันดันดัน
bus เออ round and round
ลันดันนะ อันนึงแล้วก็
round and round เอ้ย
เย้
ก็หยิบปราสาท
ได้บ้าโบ
อันนี้ได้บ้าน
บ้าโบ
ได้ร้านเค้กได้ อันนี้อะไรอ่ะซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ได้สถานีดับเพลิงแล้วก็ได้รถ
แล้วเข็นรถอีก